ยินดีต้อนรับกลับสู่ออโตปูอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับหนึ่งในรถออฟโรดที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งปี การกลับมาของไอคอนระดับตำนานในดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและทันสมัยกว่าเดิม นี่คือ Toyota Hardtop สองพันยี่สิบหก รถที่ผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีล่าสุดอย่างลงตัวที่สุดเท่าที่ Toyota เคยทำมา Toyota Hardtop สองพันยี่สิบหก เปิดตัวด้วยรูปลักษณ์ทรงเหลี่ยมที่แฟนๆรถออฟโรดตัวจริงต้องยิ้มทันทีเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ย้อนกลับไปสู่ยุคทองของ Land Cruiser แบบดั้งเดิมไฟหน้าเลดทรงกลมที่เป็นเอกลักษณ์กระจังหน้าขนาดใหญ่ลายแนวนอนให้ความรู้สึกแข็งแรงบึกบึนพร้อมกันชนหน้าแบบออฟโรดที่รองรับการชนหรือกระแทกได้ดี ตัวถังถูกออกแบบให้สั้นกระชับควบคุมง่ายในการลุยทางโหดไม่ว่าจะเป็นปีนหินลุยป่าหรือขับในเส้นทางที่ไม่เป็นมิตร ด้านท้ายของ Hardtop สองพันยี่สิบหก ยังคงความดั้งเดิมด้วยไฟท้ายทรงเหลี่ยมดีไซน์คลาสสิก ประตูท้ายแบบสวิงเปิดข้างพร้อมยางอะไหล่ติดตั้งด้านหลังซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของรถสายลุย กระจกบานท้ายมีขนาดใหญ่ช่วยให้มองหลังได้ดีขึ้น เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจเวลาถอยหรือขับในพื้นที่แคบๆ โดยรวมแล้วดีไซน์ด้านหลังให้กลิ่นอายความขรึมแบบยุค แปดสิบ S ผสมกับความทันสมัยอย่างลงตัว ภายในห้องโดยสาร Toyota Hardtop สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายแข็งแรงทนทานแต่ยังคงความสบายแบบรถ Toyota วัสดุภายในเน้นความดิบลุยได้จริงทำความสะอาดง่ายเหมาะกับคนที่ใช้งานหนักหน้าจอกลางระบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ครบครันปุ่มควบคุมแบบแมนนวลถูกจัดวางให้ใช้งานง่ายและตอบสนองได้ดีกว่าเดิม ออกแบบให้กดได้แม้ใส่ถุงมือช่วยให้เหมาะกับผู้ใช้สายออฟโรดตัวจริง เบาะนั่งได้รับการปรับให้รองรับแรงสั่นสะเทือน ลดความเมื่อยล้าระหว่างการเดินทางใกล้หรือขับบนเส้นทางทุรกันดาร ในด้านสมรรถนะ Toyota Hardtop สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่เน้นแรงบิดสูงเพื่อรองรับเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย อาจมาพร้อมดีเซลเทอร์โบหรือเบนซินขึ้นอยู่กับตลาด แต่จุดเด่นคือการตอบสนองที่รวดเร็วและกำลังเหลือเฟือสำหรับการปีนทางชันหรือลุยโคลน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อถูกอัปเกรดครั้งใหญ่ ให้การเกาะถนนที่ดีขึ้นและปรับโหมดการขับได้หลายแบบ เช่นโหมดโคลน โหมดหิน โหมดทราย และโหมดหิมะเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ ช่วงล่างถูกทำใหม่ให้ทนทานกว่าเดิม โครงสร้างเฟรมแข็งแรงกว่ารุ่นก่อน รับแรงบิดได้ดีขึ้นการขับบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อหรือรอยแยกของพื้นดินให้ความรู้สึกมั่นคงขึ้นอย่างชัดเจน ระบบบล็อกดิฟเฟอเรนเชียลหน้าหลังช่วยให้รถผ่านอุปสรรคที่ยากขึ้นได้ง่ายกว่าเดิม โดยเฉพาะเวลาที่ล้อแบบหนึ่งลื่นหรือไม่มีแรงยึดเกาะ Hardtop รุ่นนี้ยังมาพร้อมความปลอดภัยสมัยใหม่ของโตโยต้า เช่นระบบเตือนชนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคันที่ช่วยให้การลุยเส้นทางแคบๆหรือทางชันปลอดภัยมากกว่าเดิม โดยรวมแล้ว Toyota Hardtop สองพันยี่สิบหก คือการคืนชีพของรถออฟโรดระดับตำนานที่หลายคนคิดถึง มาพร้อมคาแรคเตอร์สุดแข็งแกร่ง ดีไซน์ย้อนยุคที่โดนใจสายคลาสสิก และเทคโนโลยีที่ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสภาพเส้นทาง ถ้าคุณเป็นคนรักการผจญภัยต้องการรถที่ทั้งลุยจริงและเท่สุดๆ รุ่นนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด